ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครอย่างโกเคทซึที่เป็น the แบกของทีมผมนะที่ผมได้ดันค่าพลังมันขึ้น 4 ล้านเกือบ 200,000 เป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนที่เราจะไปดูการรีวิวเจ้าตัวละครโกเคทซึพลัง 4 ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะมาขอตอบคำถามที่หลายคนเนี่ยถามผมมาบ่อยเหลือเกิน ในช่วงนี้นะครับช่วงที่เจ้าตัวละครโกเคทซึเนี่ยจะ return ว่ามันควรสุ่มหรือเปล่านะครับโกเคทซึมันเก่งไหมแล้วก็ใช้ได้ยาวหรือเปล่านะก่อนอื่นผมก็จะขอเริ่มตอบที่ข้อแรกก่อนเลยกันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครโกเคทซึเนี่ย return กลับมาเราควรที่จะสุ่มหรือเปล่านะถ้าถามผมนะครับผมคิดว่าเราควรที่จะสุ่มนะครับเพราะเจ้าตัวละครโกเคทซึเนี่ยมันเป็นตัวละครปีศาจตัวแรกที่มี skill ในการโจมตีหมู่นะและเหตุผลหนึ่งที่เราควรจะสุ่มหาเจ้าตัวละครโกเคทซึตอนที่มัน return กลับมาเนี่ยเพราะว่าถ้าหมด return รอบนี้เจ้าโกเคทซึกว่าจะมาให้เราสามารถเก็บเข้ามาในทีมได้เนี่ยก็ต้องรอมันลง hero support ซึ่งกว่ามันจะเข้า hero support ได้อีกนานมากๆเลยนะครับเพราะเดือนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนของโบลอสนะครับเดือนหน้าก็เป็นเมทัลไนท์คิงนะครับผมกว่าจะวนมาถึงโกเคทซึเนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมอาจจะเลิกเล่นไปก่อนก็ได้แต่ว่าถึงแม้ผมจะเชียร์ท่านผู้ชมนะครับสุ่มหาเจ้าตัวละครโกเคทซึมากขนาดนี้นะครับแต่ผมก็อยากท่านผู้ชมเนี่ยระวังกันเอาไว้หน่อยนะครับเรื่องตั๋วนะถ้าใครที่สุ่มหาเจ้าโกเคทซึ return ในตอนนี้นะครับผมแล้วต้นเดือนหน้าเจ้ายุงเข้ามาเนี่ยเราไม่มีตั๋วพอในการสุ่มหาเจ้ายุงนะครับผมก็คิดว่าเราข้ามเจ้าโกเคทซึไปก่อนก็ได้นะเพราะถ้าเทียบประโยชน์กันระหว่างโกเคทซึกับยุงเนี่ยผมให้ยุงนะครับผมดีกว่านะครับเพราะยุงเนี่ยมันสามารถลงได้ทั้งการ PVP นะครับผมทั้งการตีบอสแต่ว่าเจ้าโกเคทซึเนี่ยมันลงได้แต่ PVP นะครับก็คือเน้น PVP ไปเลยนะถ้าใครจะสุ่มหาเจ้าตัวละครอย่างโกเคทซึนะครับต่อไปก็จะเป็นคำถามที่2นะครับผมที่จะมาหลังจากการที่เราเนี่ยสุ่มหาเจ้าโกเคทซึไปแล้วนะครับผมก็จะถามกันมาส่วนใหญ่ว่าถ้าสุ่มเอาเจ้าโกเคทซึเข้ามาในทีมแล้วเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะครับมันสามารถแบกทีมเราได้หรือเปล่านะคำตอบก็คือสามารถแบกได้นะครับผมทีมไหนเนี่ยที่ขาดตัว damage หลักก็สามารถเอาโกเคทซึไปเป็นตัว damage หลักก็ได้นะครับถ้าทีมไหนที่มีตัว damage หลักอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถปั้นโกเคทซึเป็นแทงก็ได้นะเพราะเจ้าตัวละครอย่างโกเคทซึนะครับมันสามารถเล่นได้2สายนะถ้าเล่นเป็นสายโจมตีนะครับ damage มันก็จะแรงมากๆด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยเจ้าโกเคทซึน่าจะเป็นตัวละครที่โจมตีหมู่ได้แรงเป็นอันดับที่2ของเกมเลยนะครับเป็นรองแค่เจ้าตัวละครอย่างจีนอต SSR ส่วนถ้าเราจะปั้นเป็นแทงเนี่ยผมก็คิดว่ามันสามารถเป็นหนึ่งแทงที่น่าจะถึกที่สุดในเกมนะด้วยความที่ว่า skill passive ของมันนะครับผมลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงก็สามารถทำให้มันนะครับผมยืนได้นานมากๆและสุดท้ายนะครับคำถามที่3เจ้าโกเคทซึสามารถใช้ได้ยาวๆหรือเปล่าคำตอบของผมก็คือสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับถึงแม้ว่าใน1เดือนหรือว่า2เดือนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเจ้าโกเคทซึไปเป็นแทงนะครับแต่มันก็สามารถเป็นแทงที่ถึกได้อีกนานเลยนะเพราะด้วยความที่ skill มันนะครับผมไอ skill passive ที่ลด damage ที่ไม่ใช่ cri แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มอัตราการรักษาเพื่อนร่วมทีมนะครับ 70% ใน2 turn แรกนะครับผมและถ้าเพื่อนร่วมทีมเรามีโล่เนี่ยก็จะช่วยทำให้โล่หนาขึ้นนะครับก็เท่ากับว่าเจ้าโกเคทซึเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแทงที่ดีพอๆกับด้วงเลยนะเพื่ออาจจะดีกว่าด้วยนะครับด้วยความที่มันมี skill passive ในการลด damage ที่ไม่ใช่ critical นะครับสามารถทำให้มันเนี่ยยืนได้นานกว่าเจ้าด้วงนะครับจบในช่วงตอบคำถามไปนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูเจ้าโกเคทซึพลัง4ล้าน ulti ใส่ทีมฝั่งตรงข้ามหน่อยละกันนะครับผมว่ามันจะทำ damage ได้ มากน้อยขนาดไหนเวลาเล่นเป็นสายโจมตีนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าทีมที่ผมใช้ในการมา boost damage เนี่ยก็จะมีจักรพรรดิเด็กนะครับผมในการเอามาใช้ข้อในการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ulti ของฝั่งตนเอง 30%ใน turn แรกแล้วก็เจ้าตัวละครเมทไนท์ในการเอามาสร้างสถานะกระดูกหักแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับก็ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามติดกระดูกหัก4ตัวบทขี้2ตัวนะครับแล้วก็สถานะเผาไหม้1ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าโกเคสึของผมเนี่ยปล่อยหมัดไปมันจะทำ damage ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ปล่อยหมัดใส่โกเคสึฝั่งตรงข้ามไปครับผมมาดูกันว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะโกเคซึ ulti ไปนะครับ damage อยู่ที่ 21 ล้านนะครับผมเรียกว่าแรงมากๆเลยนะครับนี่ขนาดยังไม่มีอาวุธ 3 ดาวนะเดี๋ยวไว้ผมสุ่มหาอาวุธ 3 ดาวมันได้เมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิว damage มันดูอีกทีนะครับผมว่า damage ของมันเนี่ยจะแรงเพิ่มขึ้นไปมากขนาดไหนนะเพราะว่าอาวุธ 3 ดาวของเจ้าตัวละครโกเคซึนะครับผมมันจะเพิ่ม damage จาก skill ulti นะครับมาเป็น 210% นะจากตอนแรก 180% นะครับเรียกว่าเพิ่มมาเยอะมากๆก็เดี๋ยวไว้รอดูตอนที่อาวุธ 3 ดาวโกเคซึมันเข้านะครับผมจะจัดอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมารีวิว damage ให้ดูว่ามันจะแรงมากกว่าตอนนี้ขนาดไหนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 21 ล้านนะครับดูการรีวิว damage แบบสุดๆของเจ้าโกเคซึไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูการลง PVP กันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าในศึกดวลหรือว่าทั้งฝั่งไต่ขาวปีศาจเนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะพอได้เห็นความโหดของเจ้าตัวละครโกเคซึของผมผ่านศึกดวลปีศาจไปกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะพาไปรีวิวในลานประลองเลยกันว่าเจ้าตัวละครโกเคซึเวลามันอยู่ในทีมของผมเนี่ยมันมีบทบาทมากน้อยขนาดไหนในการทำ damage นะสำหรับในลานประลองตอนนี้ผมก็อยู่ที่ 3 นะครับ โดนทีมลุงนะครับจากช่องลุงยุทธ Channel เนี่ยตบลงมานะครับอยู่ที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาท้าสู้กับคุณโปเต้แล้วก็ R1 แล้วกันนะครับผมก็เริ่มท้าสู้คุณโปเต้ไปก่อนเลยแล้วกันเริ่มเกมมานะครับผมก็จะเป็นฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับเปิดมาโดยเจ้าตัวละครอย่างกาโร่นะครับผม ulti เพื่อสร้างสถานะกระดูกหักเอาไว้นะและหลังจากนั้นเจ้าตัวละครโกเคสึของผมก็จะเข้าไปทำการปล่อยหมัดนะครับผมโกเคสึใส่ฝั่งคุณโปเต้ไป damage อยู่ที่ 14 ล้านนะครับนี่ขนาดไม่ได้อยู่ในทีม boost damage นะครับผม damage มันก็ยังแรงอยู่ดีนะและเจนอต SSR ก็เข้าไป ulti นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับจบไปเรียกว่าไวมากๆเลยนะครับต่อไปนะครับเราก็มาดูการ test กับทีมคุณอาวันกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมจากช่องไลเซอร์ Channel นะก็กดท้าสู้ไปเลยครับเกมเริ่มมานะครับก็จะเป็นกาโร่ทีมผมได้เปิดก่อนนะครับผมก็จะเปิดไปสร้างสถานะกระดูกหักใส่ฝั่งทีมคุณอาวันนะครับ ulti ไปนะครับผม damage 5,500,000แล้วก็ฝากสถานะกระดูกหักไว้ 3 ตัว และหลังจากนั้นนะครับผมจีนอตคุณอาวันก็เข้ามาทำการ ulti นะครับผม damage 19 ล้านนะครับโกเคสึผมตายไปนะเพิ่งคุยในต้นคลิปตอนตอบคำถามว่ามันถึกหรือเปล่านะครับผมแต่กลับโดนจีนอตคุณอาวันนะครับผมเป่าหายไปในทันทีนะครับก็เป็นว่านะครับรอบนี้ผมน่าจะแพ้นะเดี๋ยวขอกดข้ามไปก่อนแล้วกัน ก็แพ้จริงด้วยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปปรับความไวเจ้าตัวละครโกเคสึนะครับให้มันได้ออก skill หน่อยแล้วกันนะครับผมว่าถ้า ulti ใส่ทีมคุณ R1 มันจะทำ damage ได้ขนาดไหนนะตัดมาอีกทีนะครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่ของความไวให้เจ้าตัวละครโกเคสึมาอีก1ชิ้นนะครับผมคิดว่ารอบนี้โกเคสึน่าจะได้ออก skill ก่อนนะก็กดท้าดวลกับคุณ R1 ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเริ่มการแข่งขันมานะครับผมก็จะเป็นโกเคสึทีมผมได้เปิดก่อนนะครับเพราะผมได้ทำการอัพความเร็วมันขึ้นมาเยอะพอสมควรโกเคสึ ulti ไป damage มัน pure ๆนะครับ damage อยู่ที่9ล้าน6แสนนะรอบนี้ที่ไม่ถึง10ล้านเพราะไม่มี damage จากสถานะกระดูกหักของเจ้ากาโลนะครับและกาโลก็เข้าไป ulti แล้วก็จะตามต่อที่จีนอตของฝั่งคุณ R1 นะครับผมสวนกลับมานะ damage อยู่ที่17ล้านนะครับรอบนี้โกเคสึผมไม่ตายอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ติดคีนะครับ damage มันเลยเบาลง และจีนอตผมก็เข้าไป ulti นะครับผมตอนนี้ฝั่งของคุณ R1 ก็เหลือ2ตัวนะและตอนนี้เจ้าตัวละครจีนอตก็ลงไปนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอเกิดใหม่และดวงก็ ulti สวนกลับมานะครับผม damage อยู่ที่ 800,000นะครับแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมนะเข้ารอบที่2นะครับผมเจ้าตัวละครโกเคสึ ulti ใส่ด้วงตัวเดียวนะครับ damage อยู่ที่1ล้านนะครับ ulti ใส่ด้วงตัวเดียว damage 1ล้านผมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างแรงแล้วนะครับกาโลเข้าไป ulti ต่อนะครับ damage 800,000และคุณอาวันนะครับผมก็ลุกขึ้นมาทำการ ulti นะครับเอ้ยไม่ใช่คุณอาวันดิจีนอตคุณอาวันนะครับลุกขึ้นมา ulti ใส่3ตัวโดนไป7ล้านนะจีนอตผมไม่มีลูกไฟเข้าไปเตะธรรมดาและเจ้าตัวละครฟินิกแมนก็เข้าไปตีธรรมดานะครับด้วงของคุณอาวันก็กลับเข้ามาต่อยทีมผมนะครับเพื่อยิวเลือดกลับขึ้นมาขึ้นตอนนี้ก็ turn ที่3แล้วนะครับผมโกเคสึผมก็เข้าไปทำการ ulti นะครับผมใส่2ตัวรอบนี้ damage 3ล้าน5และเจนอตคุณอาวันนะครับผมก็เข้ามา ulti นะครับผมใน turn ที่3นะครับ damage 4ล้าน9แสนนะที่ damage มัน drop ลงเนี่ยก็เพราะว่าหมด turn ของคอกิโลกิโลแล้วนะครับที่2 turn แรกมันจะให้เลือดนะแต่พอเข้า turn ที่3หลอดเลือดก็จะหายไปนะครับ และฟินิกแมนทีมผมนะครับผมก็ลุกขึ้นมาทำการปล่อย ulti นะครับใส่ด้วงนะด้วงติดไม่ยอดท้อนะครับ ด้วงก็งัดเข้ามาเพื่อหิวเลือดกลับคืนมา งัดมา damage 600,000นะเข้า turn ที่4นะครับผมเจ้าตัวละครโกเคสึผมก็เข้าไป ulti ต่อนะครับ จีนอตคุณอาวันก็ลงไปนอนนะครับผมและจีนอตผมก็โดนสะท้อนตายไปและผมคิดว่าน่าจะเป็นศึกระหว่างเจ้าตัวละครอย่างโกเคสึแล้วก็ด้วงนะครับน่าจะงัดกันไปถึง10 turn นะผมว่าและก็เข้า turn ที่10จริงด้วยนะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะงัดกันไปจนจบ10 turn แน่นอนนะครับเพราะไม่มีใครเอาใครลงนะก็จบไปนะครับผมแพ้นะครับเพราะผมเป็นคนไปท้าสู้นะก็สำหรับคลิปการรีวิวเจ้าโกเคสึพลัง4ล้านแล้วก็มาตอบคำถามว่าโกเคสึเนี่ยเก่งหรือเปล่าควรสุ่มหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ใช้ได้ยาวๆหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ